Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete, dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันก็จะมี ZX ยี่สิบห้า R Z
ที่รอยเดิมว่า
CBR สองห้าศูนย์ R นะครับ แล้วก็ CBR ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Ninja สี่ร้อย แล้วก็ CBR ห้าร้อย นะครับ โดยผมจะมาบอก เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดว่าแต่งอะไรมาบ้าง แล้วเราก็จะวิ่งทดสอบอัตราเร่งกันดีกว่าอ่ามาดูคันแรกเลยครับ เจ้าของหล่อมากครับคันนี้ นี่คอยนี่ละ
มันย้อนเสียง
นี่คันนี้นะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ขอคือของผมเอง ก็คือเจ้างูเขียวผมนี่แหละ ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีแต่งก็คืออ่าขยาย ram air ขยาย ram air ขยาย ram air ตรงนี้ ขยาย ram air นะครับ นี่ใส่ตะแกรงปิ้งปลาเข้าไป แล้วก็ใส่กรองเลดใส่กรองเลดแล้วก็มีปากแตรนะครับ แล้วก็มีคลิปเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยก็มีแต่งอีกก็คือตัวสเตอร์นะครับ จากเดิม ห้าสิบ ฟัน ตอนนี้ใส่ สี่สิบหก ฟันนะครับ อันนี้แต่งพอคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้างูเขียว ZX ยี่สิบห้า อาร์ มาดู Z มาดู CBR สองห้าศูนย์ R นะครับ ดูหน้าตาเจ้าของนี่ครับ ฝากช่องแล้ว
เอ้ยอุตมขนาดนั้นนะ
ฝากช่องฝากช่องฝากช่อง
มืดมืด
ฝากช่องเอ็มซ่าดับเบิลอาร์ด้วยครับ
ฝาก ฝากเอ่อฝากมองติดตาม
ช่องอะไรนะครับ
เอ็มซ่าดับเบิลอาร์เอ็กโฟซองแรกบินไปแล้ว
เออ อ๋อคันนี้เอ็มแต่งอะไรบ้างครับ
แต่งอะไรบ้าง
อ่าแต่งอะไรไปบ้าง
แต่งแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อย่างเช่น performance อ่ะที่มันเป็น performance
ไม่มีเลยเดิมๆหมดเลย
เดิมๆคันนี้เดิมๆเนาะอ๋อ
ใช่มีแต่แต่งภายนอกอย่างเดียว
คือหล่อมากนะครับ คือรูปโฉมผมว่า CBR สองห้าศูนย์ R หล่อที่สุดในห้าคันนี้
คนก็หล่อครับ
สำหรับผมนะ คนก็หล่อแต่ไม่เปิดหน้าตานะครับ กลัวเมียเห็น โอเคมาคันนี้ต่อนะครับ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมพี่เออก็ฝากที่แนะนำแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็แนะนำเออ
ใช่ครับ ฝากกลุ่มมะขามซิ่งด้วยครับอุดรธานีนะครับ
ครับพี่
ผมมาจากอุดรเพื่อมารีวิวทำคลิป ซี บี อาร์ ห้าร้อย กล่องเดิมนะครับสามารถวิ่งได้ถึง
อืม
สองร้อย จี พี เอส จริงหรือเปล่าครับ ผมก็เลยมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดู
อืม
ฝากติดตามกลุ่มมะขามซิ่งด้วยครับ
อืม
รถก็ไม่มีอะไรมากก็มีน้ำมัน อี แปดห้า รถสเตอร์ กล่องเดิมไม่ได้แฟตนะครับ
ครับ
ก็มีกล่องอากาศ
กรองอากาศ
แค่นี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ท่อฟูครับ
แล้วก็ ทีเด็ดอะไรนะพี่ที่ว่าเจาะรูกรองเออที่มาที่มาหน่อยเออ
เจาะรู เจาะรูกรองอากาศนะครับใช้สว่านเจาะเหมือนรังผึ้งนะครับผมเพื่อให้ดูดอากาศได้มากขึ้น
เออ
top speed ช่วงเกียร์หกมันทำให้รถมีกำลังมากขึ้น
อืมดูดสดประมาณว่าดูดสดใช่ไหมพี่ไม่ผ่านกรอง
ก็ ก็ประมาณดูดสดแหละครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่
อืม ก็ไม่ใช่ว่าเปิดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ
ใช่ครับ เพื่อ กลัวน้ำเข้าด้วย
อื มาจากอุดรนะครับคันนี้นะครับ มาจากอุดรเลยคือมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอ้ยมากหลาย
กอง
นี่คือใจรักจริงๆติดต่อผมมานะครับก็คือแบบว่าอยากจะมาลอง
ถ้าใครสนใจอยากจะ
ขับเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จะทำรถเดิมนะครับ ให้วิ่ง สองร้อย จี พี เอส ได้เนี่ย ก็ติดต่อผมได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ผมประธานซิ่ง
ติดต่อได้ทางไหนพี่
ทาง เอเฟซเจ้าพ่อเรดเดอร์นะครับผม
อืมโอเคครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้ไม่เดิมนะครับปีสองพันสิบเก้าใช่ไหมพี่
ใช่
ของจริง นี่นะครับทีเด็ด เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถพี่ขุยนะครับวันนี้เจเจเอามาวิ่งขับแทนนะครับว่าพี่ขุยแกไม่ว่าง
ใช่ปะ
ก็คือ รถคันนี้ ผมให้เลยสี่ร้อยนินจาสี่ร้อยที่แรงที่สุดในประเทศไทยหมูชิบหาย
นี่อย่าไปขิงนะเผื่อมี
เอาเรามาดูเลยครับ ก็มาถามเจนะครับเจก็
คันที่แรงกว่า
ค่อนข้างที่จะรู้รายละเอียดคันนี้อยู่บ้างนะให้เจอธิบายหน่อยว่ามีอะไรไปบ้าง
คร่าวๆนะพี่
อ่าคร่าวๆที่เกี่ยวกับ performance นะ
อ่า มี มี cam นะครับ มี cam มี มีระบบอากาศ แต่ง port แล้วก็มีลิ้นเร่ง มี มีกรองอากาศ ครับผม แล้วก็มีกล่อง อี ซี ยู Shop มันเยอะอะผมจำผมจำไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เยอะมากคันนี้ทำเยอะ ครับผม
อืม
ใช่
ถือว่าแรงมากอ่า top speed เท่าไหร่นะที่
ใช่
test มาเมื่อคืน
ที่ test มาเมื่อคืน สองร้อยสิบแปด วิ่งวิ่งวิ่งตามลม
สองร้อยสิบแปด
สองร้อยสิบแปด หน้าไมล์เลย
จี พี เอส
อ่าบุหัว จี พี เอส ว่าแต่หนาไม่มัน สองร้อยสิบแปด
โหดอีหลีมาเบิ่งมาเบิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาดู
แมน
ram air นะครับนินจาสี่ร้อยมี ram air นะครับนี่ดูดูมาออกตรงไหนนี่นี่มาดูนี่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 ครับรูออกโอ้โห
ต้องฟังต้อง ฟัง
ram air เข้าปากออกตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อเป็น air flow aerodynamic ให้คนขับแบบลมผ่านไปได้ดีเนี่ย
เย็นบักคักได้แหละ
โอเคคันนี้ก็น่าจะเห็นในคลิป YouTube กันเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรายละเอียด อ่าอะไรแต่งแล้วก็ performance อีกทีครั้งหนึ่งนะ
เจาะลึกอีกทีนึง
แล้วก็มาคันนี้ครับ
สุดแล้ว
ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ สองพันสิบแปด คันนี้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เดิมๆนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อฟิล์มครับ
อืมสาวๆติดต่อได้ทางไหนครับ หน้าตาหล่อๆนี่ เขิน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 จะเขินอันนี้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เดิมๆสีขาว โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะพา ไปลองวิ่งทดสอบอัตราเร่งทั้งหมดห้าคันนี้นะครับว่า ใครจะไปก่อนไปหลังเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับ
อยู่อยู่ตรงข้างริม ไม้สนามบินนี่
หน้าตาทั้งห้าคน
มันเป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์
แก้ว
ครับผมเดี๋ยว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 ส่งโลให้ครับ